ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเนี่ยแบบนี้ ฮะ
พูดอะไร
มันมันเหนื่อยไง
อ๋อโอเคโอเค น้ำมูกน้ำตาไหลย้อยเลยอ่ะฟินฟุดๆเลย เฮ้ย
อ่าขอถามตามตรงตอนเนทร้องอีสานฟังรู้เรื่องไหม
ทำไม
มันเหมือนเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเลยเนาะ
นี่แหละมันเป็นอะไรที่น่าค้นหาเหมือนคนนี่ไง เข้าใจเปล่า มาเกือดขี้มูกอีก เป็นผู้ชายที่ อ่ามา
เป็นผู้ชายที่อะไร
น่ารัก
เนทพูดบ่อยเนทพูดบ่อย
จ้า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  อ่า
แล้วก็
<laughs> หยุดหยุดไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ยเร็วไหมอ่ะ ช่วยไม่ได้เนาะ
<coughs> เนาะ บอกแล้วใครไม่มาเสียใจนะ
เป็นไงล่ะเสียดายเลยล่ะสิไม่ยอมมากันอ่ะ
สนุกไหมสนุกไหม ถ้ามีจะมาอีกไหม นั่นจัดอีกจัดอีกจัดอีก
เออ สุดยอดสุดยอด
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะ
ก็ ต้องขอบคุณก่อนเลยแล้วกันนะครับผมงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเนาะถ้าขาดสปอนเซอร์เรานะครับผมเดี๋ยวไหนก่อนฮะ
ใช่ค่ะ สปอนเซอร์ ค่ะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะกับธนาคารกรุงศรีค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์หลักเลยนะครับผมขอบคุณทาง True Vision ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก
นะครับผมออฟฟิศอ่า
็ True Fantasia ของเราด้วยนะคะที่จัดงานดีๆอย่างนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
True Fantasia นะครับผม อ่า
แล้วก็นี่เลย เสื้อผ้าสวยๆนะคะใช่และที่สำคัญจะไม่มันจะไม่สนุกและจะไม่ไพเราะถ้าขาดดนตรีจากอัปปีสตูดิโอค่ะ
เสื้อผ้า อัพสตูดิโอ เออ
โอเค
แล้วก็สุดท้ายขอบคุณทางทีมเต้นด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนเลยนะฮะทำให้โชว์นี้สนุกมากถึงมากที่สุดเลย
ถูกต้อง จริงๆอย่าเพิ่งแล้วหางเครื่องด้วยนะที่เอามาเองอ่ะฮัลโหลทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ฮัลโหล
ฮะ
<coughs> เสียงหายไปแล้วเมงใช่
เอาเหรอ
นานจินตลามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยได้เวลาแตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแล้วก็ตอนน่ะในรักราคาออกใจ แตงโมอิสระมาใหม่แตงโมอิสระมาใหม่ ใจวันเลยว่าวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง อะไร
อะไร
นี่พูดเลยจะขึ้นเว ทีเหรอสองคนนี้แต่งมาขนาดเนี้ย ฟังนะคะ เครื่องสำอางมาแย่งหนูหมด อีจะขึ้นเวทีขนตาขนตาเอาอยู่นี่
<laughs> โอ
เอามาให้เหรอ
้ยขอบคุณมากค่ะ
อันนี้หารสี่ใช่ไหมคะ น่ารักประหยัดช่วยกัน อ๋อสองพันเนาะสองพันหารสี่เป็น
ห้าร้อย
โอเคเกินครึ่งพันอยู่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับนะรอก่อนนะขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักเสมอเลยนะครับสี่คนนี้
น่ารักเสมอนี่คือปรบมือเลยค่ะกับศิลปิน เอ เก้า
พี่เคพี่ก้องป้าโอปอแล้วก็
พี่ไอซ์ป้าไอซ์
ป้าไอ
อ่า
นะ
อย่าเพิ่งเราขาดไม่ได้เลยอ๋อนั่น
จินตลาใหม่แล้ว
ค่ะ นี่แฟนๆเรามาให้กำลังใจเราในวันนี้ขอบคุณเร็ว
เปลี่ยนเสียงเถอะเขาไม่อิน
แม่งเขาไม่ได้ดักจริงๆมันอยู่ในนี้แล้วจริงๆฮัลโหลจริงๆแม่ง <coughs> ฮัลโหลน่า
โอเคโอเคโอเค
โอเค แตงโม
เดี๋ยวเดี๋ยวติวเสียงให้หลังหลัง
เลมี่มาสัน โอเคมาขอบคุณแล้ว
โอ้ย
อ่ะ
นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้นะฮะเดินทางกันมา แบบหลายคนแบบเสียเสียเสียเงินเยอะ
ใช่
จากต่างจังหวัดนี่แบบเสียเงินเยอะมากคือ
ถูกต้องเรารีบมากันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าถามว่างานเล่นสี่โมงเย็นคือเขามารอก่อนเขามารอให้กำลังใจเรานะคะ
อืม คือเขาจ่ายค่าเดินทางแล้วก็ค่าบัตรด้วยนะครับผม
แต่ถามว่าคุ้มไหมคะคุ้มไหมคะ คุ้มลองตอบว่าไม่คุ้มดู
อืม เฮ้ยไม่ชินอ่ะไม่รู้ไม่รู้พูดกับใครอ่ะ
อะไร ปกติอ้อนไง ลองฟังเสียงนี้อ้อนไหม
อ่าอ่าที่ที่ที่คุยโทรศัพท์ประจำอ่ะ
ที่คุยสลับเหรอ
อ่าอย่าเพิ่งเซโน ใช้เวลาหน่อย
อย่าเพิ่งอันนี้ใครโทรมา
เออ
อย่าเพิ่ง
เอ๊ะโทรมาดิ
อ๋อเขาต้องร้องดิมันถึงจะได้ฮัลโหล
โอเคโอเค
อ่ะ งงนี่ใครโทรอ่ะเนื่องจากอย่าเพิ่งเซโน ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีได้ไม่เท่าไหร่ฮัลโหล
เหนียง เหนียง ฮัลโหล เฮ้ยใครอ่ะ
แม่งเขาเอง
ไม่ใช่เหนียงเนี่ย
แม่งเขาไง
วางเถอะ
บ้าเดี๋ยวอีกสองสามวันก็หายแล้วแหละ
ไม่ work ไม่ work อ่าโอเคเกะ
จ้า
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะ
เออเข้าเรื่องสักทีเถอะ ขอบคุณยังไม่ขอบคุณเขาเลย มา
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่มามอบความสุขให้ทั้งไบร์ททั้งเนสนะครับผมพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วในวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องมีเท่าไหร่ใส่หมดเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียงไม่รู้ไปตกอยู่ที่ตรงไหนนะเก็บไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวไปเอาคืนนะ
ใช่ ใช่
โอเคมา
ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
พวกเราก็ซักซ้อมกันแบบว่า เพื่อแฟนคลับใช่แล้วแบบ
แรมปีนะ
อยากให้ทุกคนประทับใจกับทุกคน
ใช
ที่เรามี่นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะทุกคนน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะยังไงก็ ฝากให้เก็บเกี่ยวความสุขในวันนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่อยู่ในบ้านจนถึงณวันนี้และต่อๆไปก็ขอให้ยังอยู่กับพวกเราอยู่ในตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เพื่อ เพื่อเป็นการ
เป็นการ
สื่ออารมณ์ให้ดีกว่านี้อ่า
อ่าโอเค
ก็อยากจะอ่าร้องเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงสุดท้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
มอบให้กับทุกคนนะครับผมแทนความรู้สึกดีๆของพวกเราทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเสียงเป็นยังไงไม่ต้องว่ากันนะเดี๋ยวจะเต็มที่นะคะ